นะครับ มีเขาแล้วก็มีตัว orange กับ black ครับกรงเล็บยาวๆครับ แล้วก็มีเท้าเล็กๆนะครับ แต่ก็ใหญ่นะ แล้วก็เป็นซุปเปอร์แขนจิ๋วเหมือนที่เคยรีวิวไปเมื่อก่อนนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นฝุดๆนะ เห็นไหมครับ พลาสติกนะ แล้วลิ้นอันนี้จะไม่ขยับได้นะ เป็นพลาสติกนะครับ ตาสีเหลืองอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีหนามตรงนี้ แล้วลูกเล่นก็ นี่เห็นไหมครับ
เสียงดังนะ
กดแล้วจะ
นี่เห็นไหมครับ
ไดโน
กดแล้วจะมีเสียงที่
ครับ
เห็นไหมครับ
ครับ
ถ้าเอาหันไปด้านนี้มันก็จะหันไปทางนี้นะครับ พอหันไปด้านนี้มันก็จะหันไปทางนี้นะครับ เห็นไหมครับ
ครับ
นี่ครับ
เออ
นี่ครับ
โอเค
เป็นไง มีลำโพงใต้ท้องนะ
<laughs>
แล้วก็จะมี QR code อยู่ตรงนี้
เอา
ครับ
ตัวต่อไปเข้าใครครับ
ซัตทูไมมัส
ช็อกโกแลต
อันนี้จะเป็นซัตทูไมมัสนะครับ นี่ หางจะ สะบัดเองได้นะครับ
<laughs>
แล้วก็หางงอได้เองนี่ครับ แต่หางนี้งอไปไม่ได้นะ อ๋อ งอไม่ได้ นี่เป็นปุ่มกดหาง ส่วนหัวที่ นี่นะครับ นี่แล้วก็มีปากกับตาเหลืองๆตัวเหลืองๆสลับลายสีน้ำตาลนะครับ แล้วมีกรงเล็บแหลม กรงเล็บสั้นๆแหลมๆนะครับ นี่ แล้วก็หมุนเท้าได้นะครับ แล้วก็มี QR code ที่ใต้เท้าครับ นี่
ตัวสุดท้าย
ครับผม ตัวสุดท้าย
อันนี้จะเป็นไตกิมานะครับ ที่ขยับขาได้ครับ เป็นกรงเล็บสั้นๆครับ แล้วก็สองข้างครับ จะมี QR code แล้วก็กางแขนได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ
ครับ
นี่ พอขยับหางตาม มันก็จะ มันหมุนหัวได้ด้วยครับ แล้วก็จะมีหนามตรงนี้
ครับ
พอขยับหางหัวมันก็จะ โดดตามครับ เห็นไหมครับ
มี QR code ไหมที่เท้า ลูกเล่นมีแค่นี้เหรอ กลไกทำอะไรได้อีก
แล้วก็มีหนามตรงหางนิดนึงครับเล็กๆมีคอยื่นออกมาแล้วก็มีหนามตรงนี้นะครับ แล้วก็หัวแบบหัวแข็งครับ แล้วก็มีปากจะงอยคอยนกแก้วครับ
ดีครับเนาะ
สวัสดีครับ
โอเค
วันนี้ก็จบการรีวิวไดโนเสาร์ของ Mattel ไปแล้วนะครับ ถ้าน้องๆชอบก็กดติดตามให้พงด้วยนะครับ ครั้งนี้ลาไปก่อนนะครับ มาพบกับช่องเปตอง Channel ใหม่นะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ